สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทอดประเนรความก้าวหน้าด้านเทคโนโลยีการบินและอวกาศที่เมืองอวกาศกรุงปักกิ่งสาธารณรัฐประชาชนจีน วันที่16พฤศจิกายนพุทธศักราช2568เวลา15นาฬิกา11นาทีตามเวลาท้องถิ่นของกรุงปักกิ่งสาธารณรัฐประชาชนจีนซึ่งเร็วกว่าประเทศไทย1ชั่วโมงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีสเสด็จพระราชดำเนินไปยังสถาบันเทคโนโลยีด้านอวกาศจีนทอดพระเนตรเมืองอวกาศกรุงปักกิ่งโดยมีนายเฉินหมิงโปประธานกรรมการกลุ่มบริษัทวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีการบินอวกาศแห่งประเทศจีน สัตราจารย์หลี่ต้าหมิงประธานบริหารสูงสุดและประธานเจ้าหน้าที่บริหารสถาบันเทคโนโลยีด้านอวกาศจีนพร้อมผู้บริหารรอเฝ้าทูลอองทูลีพระบาทรับเสด็จในการนี้ทอดพระเนตรวีดิทัศน์เกี่ยวกับเมืองอวกาศกรุงปักกิง่งซึ่งตั้งอยู่ชานเมืองทางตะวันตกเฉียงเหนือของกรุงปักกิง่งเป็นสถานที่รวบรวมหน่วยงานที่กำกับดูแลกิจการอวกาศและพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศสมัยใหม่ของจีนอย่างครบวงจร นิทัศการด้านอวกาศของจีนจะแสดงพัฒนาการด้านการวิจัยและด้านเทคโนโลยีอวกาศรวมถึงผลิตภัณฑ์อวกาศของจีนระบบที่เกี่ยวข้องกับภาคพ,พื้นดินตลอดจนข้อมูลและรูปภาพของดาวเทียมและยานสำรวจทั้งหมดที่รัฐบาลจีนปล่อยขึ้นสู่อากาศได้สำเร็จ ตั้งแต่ปี2513จนถึงปัจจุบันจำนวนกว่า480รายการซึ่งดาวเทียมและยานสำรวจเหล่านี้ทำหน้าที่ครอบคลุมด้านต่างๆทั้งการสื่อสารและโทรคมนาคมการนำทางและระบุตำแหน่งรวมถึงยานอวกาศที่มนุษย์ควบคุมและยานอวกาศเพื่อสำรวจระยะไกล โอกาสนี้ทอดประเนตรยานอาวกาศและผลิตภัณฑ์อวกาศที่เคยใช้จริงและแบบจำลองอาทิดาวเทียม d f h 1ยานอาวกาศมนุษย์ควบคุมส่วนโจห้และยานสำรวจดวงจันทรไร้คนขับช้างเอหนึ่งชิ้นส่วนของยานอาวกาศส่วนโจสิบรวมทั้งเทคโนโลยีด้านอาวกาศของสาธารณรัฐประชาชนจีนอาทิระบบดาวเทียมนำทางเปยดโต ยานสำรวจดวงจันทร์ฉังเอ,อ๋อดาวเทียมโทรคะมนาคมดาวเทียมสำรวจระยะไกลและสามารถคืนสู่โลกได้และการสำรวจดาวอังคารการสำรวจดวงจันทร์และอวกาศห้วงลึกและสถานีอวกาศจำลองรวมถึงยานอาวกาศที่มนุษย์ควบคุมซึ่งจำลองสภาพแวดล้อมของห้องปฏิบัติการห้องพักผ่อนและห้องสุขาของนักบินอวกาศ โอกาสนี้ฉายพระบรมฉายาลักษณ์ร่วมกับผู้บริหารกลุ่มบริษัทวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีการบินอวกาศแห่งประเทศจีนและสถาบันเทคโนโลยีด้านอวกาศจีนในการนี้ผู้บริหารกลุ่มบริษัทและสถาบันเทคโนโลยีด้านอวกาศจีนทุนกล้าวทุนกระหม่อมถวายแบบจำลองยานอวกาศสำรวจดวงจันทร์ช้างเอ๋อหก แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งเป็นยานสำรวจดวงจันทร์ของจีนที่ประสบความสำเร็จในการลงจอดบนด้านไกลของดวงจันทร์เป็นครั้งแรกของโลกเพื่อเก็บตัวอย่างหินและดินในการศึกษาด้านไกลของดวงจันทร์ที่ยังไม่เคยมีการสำรวจมาก่อน okay. ภายในเมืองอวกาศกรุงปักกิ่งยังประกอบด้วยศูนย์วิจัยและฝึกอบรมวิทยาศาสตร์นักบินอวกาศจีนซึ่งเป็นสถาบันวิจัยแบบบูรณาการด้านการแพทย์และวิศวกรรมเข้าด้วยกันในสาขาการบินและอวกาศที่มีมนุษย์ควบคุมก่อตั้งขึ้นเมื่อปี2511 ศูนย์นักบินอวกาศแห่งนี้เป็นหนึ่งในสามศูนย์ที่มีความเป็นเลิศระดับโลกมีบทบาทในการคัดเลือกและฝึกอบรมนักบินอวกาศพัฒนาอุปกรณ์จำลองการฝึกอบรมและทดสอบเพื่อเตรียมความพร้อมให้กับนักบินอวกาศในการปฏิบัติหน้าที่และศูนย์ควบคุมการบินอวกาศกรุงปักกิ่งหรือ BACC ก่อตั้งเมื่อปี2539 มีภารกิจหลักในการควบคุมบัญชาการและติดตามภารกิจด้านอาวกาศรวมถึงการปล่อยดาวเทียมและยานอาวกาศการสำรวจอวกาศห้วงลึกและการส่งเสริมความร่วมมือด้านอาวกาศระหว่างประเทศที่ผ่านมาประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนหลายคนเคยสนทนาผ่านระบบทางไกลกับนักบินอวกาศที่อยู่ระหว่างการปฏิบัติภารกิจในอวกาศผ่านศูนย์แห่งนี้ซึ่งปัจจุบันยังคงเป็นพื้นที่ห่วงห้ามของรัฐบาลสาธารณรัฐประชาชนจีน เวลา18นาิกา49นาทีเสด็จลงณนห้องบอลรูมโรงแรมไชน่าเวิลด์กรุงปักกิ่งโรงแรมที Fire ่ประทับพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้คณะผู้ถวายงานฝ่ายจีนและฝ่ายไทยเฝ้าทูลอองทุลีพระบาทรับพระราชทานของที่ระลึกประกอบด้วยนายฉัดชัยวิริยะเวชกุลเอกอัครราชทูตณกรุงปักกิ่ง นางนิพพดาเขียวอุไรภริยาเอกอัคราชทูตพร้อมด้วยข้าราชการทีมประเทศไทยเจ้าหน้าที่สถานเอกอัครราชทูตและเจ้าหน้าที่กระทรวงการต่างประเทศรวมทั้งผู้ตามเสด็จถวายงานเนื่องในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนอย่างเป็นทางการระหว่างวันที่13ถึง17พฤศจิกายน2568โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน